อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวัน
องค์หญิงเป็นยังไงบ้างเพคะทรงตรัสบอกยกเลิกคุณโรจน์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเพคะ
หญิงเหนื่อยอ่ะ ขอขึ้นไปพักข้างบนก่อนนะ แล้วก็ทานข้าวกันไปเลยไม่ต้องรอหญิง
อ้าว องค์หญิงเพคะ
คุณนภศร
คุณไทยรัฐคะ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะเนี่ย ตกลงองค์หญิงทรงตรัสบอกยกเลิกคุณโรจน์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
คือ เขาก็ตั้งใจไปปฏิเสธจริงนั่นแหละค่ะ แต่ว่า ดันเกิดเรื่องขึ้นซะก่อน
อะไรคะนี่หมายความว่าองค์หญิงยังไม่ได้บอกยกเลิกคุณโรจน์เหรอคะ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะเนี่ยคุณไทยรัฐ อย่าบอกนะคะ ว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับคุณน้ำเชี่ยวด้วย
ไม่ใช่หรอกนะคะ
บอกความจริงดิฉันมาเถอะค่ะ ถ้าคุณหวังดีกับองค์หญิงจริงๆ
อะไรนะครับ องค์หญิงทรงยืนการจะเดินแบบ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะครับ
ฉันคิดว่า หญิงพัดทำไปเพื่อประชดใครบางคนนะคะ
แล้วใครล่ะครับ
นี่คุณ วันนี้เราไปกันทั้งหมด3 คน หญิงพัดเขาไม่ประชดฉันแล้วที่เหลือเป็นใครเนี่ยไม่น่าถามเลย
ไอ้เชี่ยวเหรอ นี่คุณ แล้วองค์หญิงเขาจะประชดไอ้เชี่ยวทำไม
เฮ้ย นี่คุณโง่จริงๆหรือว่าแกล้งโง่กันแน่ฮะ ผู้หญิงเนี่ยเขาประชดผู้ชายกันไปทำไมหรอ
เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ คือไอ้เชี่ยวเป็นมืออาชีพแบบมันแยกแยะเรื่องส่วนตัวเรื่องงานจากกันได้ โดยส่วนตัวแล้วมันไม่เคยมีประวัติเรื่องชู้สาวกับนายจ้างมาก่อนเลยนะครับ ผมว่าที่คุณคิดไม่มีมูลความจริง
แต่คุณพลคะ ดิฉันคิดว่าที่คุณหทัยรัตน์พูด มีความเป็นไปได้ค่ะ คุณควรจะเตือนเพื่อนของคุณให้อยู่ห่างองค์หญิงเข้าไว้ องค์หญิงยังทรงพระเยาว์นัก การที่คุณน้ำเชี่ยวแสดงความใกล้ชิดจนเกินความจำเป็น อาจจะทำให้องค์หญิงทรงหวั่นไหวได้ คุณคงเข้าใจนะคะคุณพล
ครับ คุณนภัสสรคือเรื่องวันนี้ ฉันเองไม่ใช่คุณนภัสสร
จะมีอะไร
ฉันจะมาเตือนแก ให้ห่างๆคุณนภัสสร
แกหมายถึงอะไร
นี่ไอ้เชี่ยว ห่างๆไง ห่างๆก็คือไม่เข้าใกล้ แกไม่เข้าใจเหรอ
นี่พล ฉันเป็นบอดี้การ์ดเขาเนี่ย ถ้าไม่ให้ฉันเข้าใกล้เขา แล้วจะให้ฉันดูแลความปลอดภัยให้เขาได้ยังไง
ไอ้เชี่ยว แกรู้ ว่าฉันหมายถึงอะไร อย่าให้ความสนิทสนมกับเขามากเกินไป รักษาระยะห่าง ทำทุกอย่างแค่หน้าที่ แค่นี้ แกทำได้ไหมวะ
นี่แกหาว่าฉันฉวยโอกาสกับเขางั้นเหรอพล แกจะพูดอย่างนี้ใช่ไหม แกเห็นฉันเป็นคนอย่างนั้นเหรอ
คือมันไม่ใช่นะเว้ยเชี่ยวคือเรื่องมันโอ้ยจะ
แต่อะไร
นี่ แกรู้ ว่าฉันหมายถึงอะไร ฉันเป็นเพื่อนแกมานาน ทำไมฉันดูแกไม่ออกว่าแกคิดอะไรอยู่ งานนี้ถ้าแกคิดอะไรเกินเลย คนที่เจ็บ มันก็คือแก คุณนภัสสร เขาอยู่คนละระดับกับแก แกไม่มีวันเอื้อมถึงหรอกว่าไอ้เชี่ยว แกจำคำของฉันไว้นะเว้ย
ไม่ใช่แค่เพียงท้องฟ้าที่จะมืดมิดลงไปทุกที รู้ไหมว่ามันยังมีใจดวงนี้ที่มือตาม รักแท้ที่เกิดในใจหมดวันนี้ไปคงเป็นแค่ฝัน มีใครจะหยุดตะวันหยุดเอาไว้แค่ตรงนี้ เวลาหมดแล้วทุกทีเรื่องราวที่มีจะเลือนลบหายมองดูท้องฟ้าแล้วจะขาดใจ อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไป หยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่พลาดเธอไป ให้ทรมานแค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป มองหน้าที่ฉันเลือนลางเมื่อความอ้างว้างมาคลุมหัวใจถึงรักกันมากเพียงใดแต่สุดท้ายคงต้องจาก ทำได้แค่กอดเธอไว้ให้ใจสองใจใกล้กัน